โอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยครับใน Roblox map Minecraft ปลอมนะ เอ้ย ผมไปเจอแบบนี้มานะครับ เห็นเพื่อนเล่นก็ลองมาเล่นดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค Minecraft ปลอมนะเนี่ย เฮ้ย แล้วดูตัดแล้วโอ้เซิร์ฟนี่คือน่าจะเละสุดแล้วมั้ง ไม้แทบไม่มีให้ตัดนะเพราะว่าอยู่ในทะเลทรายนั่นเองฮะ เดี๋ยวมีบ้านอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย คนไปไหนกันหมดวะ เดี๋ยว ไปไหนกันหมดวะ อ๋อ เจอคนละ เจอคนละ คือไม้มันไม่มีให้ตัดนะครับ ผมก็เลยจะไปหาปล้นเอานะอุ๊ย รู้นี่ใครทำไว้วะ คือดีกว่าเหมือนจะไม่มีอะไรนะ ไปไปไปขึ้นเถอะขึ้นเถอะ เออโหแล้วดูมันตัดไม้กัน แต่แล้วตอนนี้ก็สูงแล้วเนี่ย ตอนมันจะตัดไงวะ แถวนั้นมีบ้านไหม มีผมอยู่นั่นน่ะ ขโมยของด้วย อันนี้ใช่ตัวครับปะ ฮาร์ตัวครับ แล้วมันออกไงวะ อ๋อ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเออผมหิวแล้วอ่ะ เฮ้ยวินั่นไงนั่นไงมีบ้านมีบ้าน ย่องไปนิ่งๆได้ไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ ซื้ออะไรวะเนี่ยแล้วดูหลุมอะไรเต็มไปหมดเลย มีกล่องฮะมีกล่องฮะ โอ้โหแทบไม่เก็บเลยเลย อย่าตีกันเลยอย่าตีกันเลย เดี๋ยวนะแล้วไอ้แบบนี้มันไม่มีแบบพวกวัวพวกแกะหน่อยเหรอวะ เราจะหาจากไหน เราจะหาได้จากต้นไม้นะครับ เดี๋ยวมันก็ drop พวกแอปเปิลอะไรอย่างงี้มานะ โอ้ย <laughs> เฮ้ย มีกล้วยเฉย แล้วมันกินไงอ่ะ อ๋อ ต้องกดคลิก เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนให้ไม้ว่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย ให้ไม้เฉย เฮ้ยเอาเพื่อนพอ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 ละพอละ โอ้ให้หมดตัวว่ะ โอเคเพื่อน ไม่ยุ่งละ ไม่ยุ่งด้วยละ เดี๋ยวหาพวก แอปเปิลกล้วยต่อ ดีไง แบบนี้ไม่มีแอปเปิลเหรอวะ หรือว่ามีแต่กล้วย <laughs> สงสัยมีแต่กล้วยว่ะ โอ้โห กล้วย3อันก็พออยู่ได้เนาะ เอาไปตัดไม้ไป เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านอยู่นะฮะ โอเค คนดูก็ตอนนี้ผมก็ได้ตัดไม้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะเอาไป craft ก่อนนะ craft มาให้หมด โอเค แล้วก็ craft เป็นโต๊ะ craft ออกมา แล้วก็ไม้โอ๊กก็มีอยู่แล้วนะ โอเค สร้างบ้านตรงไหนดี เอ้ยเดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่ก่อน เพื่อให้มันสร้างบ้านได้นะ โอเค เคลียร์ไป เคลียร์ไป โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะ ก็เริ่มสร้างเลยผมจะ 1 2 3 4 5 5 คูณ 5พอเนาะ 3 4 5 โอเค โอ้ย เผลอเปิดหน้าครับ โอเค น่าจะพอนะ โอเค ได้ อ่ะ โอ้โห โอเค โอ้ย ไม้ก็เหลือไม่มากนะ เพื่อนก็ให้มาเยอะอยู่นะไม้อะก็พอได้อยู่ โอเค แล้วผมก็จะทุบบล็อกตรงนี้ให้มันเป็นทางเข้าออกนะฮะ นี่ทำไมบ้านมันเล็กๆวะ <laughs> โอเค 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 แล้วก็วางโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้ไป โอเค อะไรอะ เอาเฮ้ยแบตเหลือ5 <laughs> แป๊บแป๊บแป๊บ สวยแล้วแบตเหลือ5แล้วผมจะทำอะไรดี ให้กินกล้วยก่อน ทำเป็นรูถ้ำไป อะไรวะเนี่ย ขุดลงไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเจอหิน โอเค ถึงชั้นหินละ เดี๋ยวไป craft pickaxe ก่อน รอก่อนเด้อ โอเค แล้วก็ pickaxe เอาวะ โอเค เรียบร้อยได้ pickaxe มาแล้วก็ลงถ้ำเลย เอ๊ะแล้วมันมีถ่านไหมวะแบบนี้ ไม่มีนี่แปลกแล้วนะเนี่ย อยู่ไม่ได้นะ ไม่มีถ่านนะแบบเนี้ย เฮ้ย มันก็ต้องมีบ้างแหละ เจอถ่านหน่อยก็ได้มั้งอยากได้ถ่านอะแบบเอามาทำพวกท็อตอะมันจะได้อยู่ได้ไง ชั้นนี้น่าจะไม่เจอมั้งต้องขุดลงไปเรื่อยๆ โอ้ย โหเจอแต่หินอะขึ้นเถอะอย่างเงี้ย แล้วก็ไปค้าเป็น pickaxe หินมา เออ เอาอะไรวะเอาไว้เกม เอาหล่อนหมดละ ฮะ ทำไม pickaxe หินเป็นงี้วะ เดี๋ยวใช่ปะเนี่ย เอ้ยแปลกๆแล้วทำไม pickaxe เป็นสีงี้วะ <laughs> pickaxe หินนะเนี่ย อุ้ยเอ้าอ๋อเผลอ drop ขุดไวขึ้นเนาะ เอ้ยแต่มันไม่มีท็อตแล้วผมจะอยู่ไงอะ ถ้ำเนี่ยไม่ต้องไปลงหรอกลงไปมันก็ไม่มีอะไรให้เราอยู่ดีนะเออขึ้นเถอะขึ้นเถอะ เดี๋ยว อ๋อนี่เป็นดินเป็นดิน อะไรเนี่ยโอ้ย เออไปไป ไม่ต้องไปจับของมันหรอกมั่วซั่วมันแล้วตอนเนี้ย เอ้ย เนี่ยบานาน่าก็เอามา ผมว่าบ้านที่ผมสร้างเนี่ยผมปล่อยทิ้งร้างไว้ไหม เผื่อใครจะมาอยู่ก็อยู่ไปเลย รู้สึกว่าเกมนี้มันไม่มีอะไรให้ทำเลยนอกจากขุดไปวันๆของในแบบนี้มีแค่นิดเดียวนะฮะ ไม่รู้เพิ่งเปิดหรือยังไงนะ ต้องขอบุกบ้านหลังนี้สักทีดิ โอ้ย บ้าไข่นอ อะไรวะนะ บ้านแต่ละหลังแบบ อ๋อตก มีคนอยู่ตรงนู้นด้วยไป อ๋อที่เดิม มีอะไรไหมมีอะไรไหม กล่องนี้ก็ไม่มีใครเอาอะไรมาเก็บเลย โอ้ย อะไรวะนะ เดี๋ยวบ้านใครเนี่ย โอ้โห บ้านเกรด F เลยแฮะ โอ้ย แล้วนี่บ้านใครอีก แต่ละหลัง โอ้โห มีแค่โต๊ะครับ แล้วก็บ้านที่สภาพเนี่ยไม่ค่อยจะดี โอ้ย เดี๋ยวอันนี้ทำไมมัน แปลกๆวะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวบ้านใครเดี๋ยว ขอบุกเช็คดิ หรือบ้านใครอะ มีกล่องด้วย <laughs> เฮ้ย เห็นบ้านหรูๆอย่างนี้ก็ไม่มีของหรอ โอ้ย ผมไม่เอาหรอกบ้านหลังเนี้ย มันไม่มีอะไรน่าอยู่ ก็นอกจากบ้านมันสวย ไป โอ้ย โอ้แล้วใครมัน เฮ้ย ดูท่าจะโหดนะเนี่ย เดี๋ยวขอกินกล้วยก่อน เอา มายืนจ้องเหรอ เขาจะอะไรไหม ถ้าผมขุดลงไปหาเขาอย่างนี้ นาย เฮ้ยเนี่ย คือเขาขุดหลุมเป็นอย่างนี้ คือไม่เจอฐานเลยใช่ไหมเนี่ย นายใจเย็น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  ก็แค่ จะมาช่วยอะไรวะ ไม่มีเลยหรอกเพื่อน สบายใจได้ โอ้ย เดี๋ยวนะ ผมว่าผมขอ reset ตัวดีกว่า เอา reset ไม่ได้อีก โอ้ย ผมจะไปไงเนี่ย อ๋อสร้างกล่องสร้างกล่องเดี๋ยวเก็บของ อุ้ยแมวแมวแมวเดี๋ยวไม่มีของ เดี๋ยวไม่มีของใช้ เอาไปหมดเลย ให้ เออโอเคเพื่อน เดี๋ยวขอขึ้นก่อน ไปแล้วเพื่อนอยู่แค่นี้ ไปละ โอเค อุ้ย บ้าใครวะน่ะ ไปดูดิ ไปดูดิ บ้านใครอ่ะ อุ้ย บ้านของไอตัวนั้นเปล่าวะ ไม่มีของสักกล่องแล้วจะสร้างมาทำไมกล่องอ่ะ งง ก็รู้แหละแบบไอเซิร์ฟเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟส่วนรวมไง วางอะไรนิดหน่อยของก็หาย เออ โอ้ย โอเค เหมือนจะเป็น biome ไม้ขาวเนาะ รู้สึกว่าแทบไม่มีเลยเลยฮะแบบนี้ เอ้ย อะไรเนาะ แบตเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือ3ละ โอเค คนดูก็คลิปนี้ก็ไม่มีละ เอ้ย คลิปนี้ก็ไม่มีเลยมากนะ เพราะว่าแบตผมจะหมดละ <laughs> โอเค ก็แบบนี้ก็ค่อนข้างไม่มีอะไรให้ทำนะฮะ โอ้ย อะไรเนี่ย โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีเลยมากครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย